ทำไมนะ หลายคนต้องทนลำบาก แต่ยังคงมุ่งมั่น รอยยิ้มเหล่านี้คือคำตอบ โลกจะน่าอยู่ขึ้นมาก ถ้าเรารู้จักให้และแบ่งปัน เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross
รถเสีย ทำไงดี
เดี๋ยวโทรตามช่างก่อน ทำได้ไงเนี่ย
ก็เขาฟังนี่ไง ใครๆก็ซ่อมได้แค่ฟัง Motor Solution เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่ทุ่ม
ฟังบ่อยอะ
การเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรบนโลกทำให้มีการขยายตัวของการใช้ทรัพยากรดินเพื่อผลิตอาหารอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ทรัพยากรดินเกิดความเสื่อมโทรม สำหรับประเทศไทย การเปลี่ยนระบบเกษตรจากระบบยังชีพเป็นระบบเพื่อขาย เป็นเหตุให้ทรัพยากรดินเกิดความเสื่อมโทรม ซึ่งดินเสื่อมโทรมหมายถึงดินที่ไม่เหมาะต่อการเกษตร ซึ่งมันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประชากรบนโลก วันนี้รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้จะพาทุกท่านไปค้นหากับสาเหตุที่ทำให้ดินเสื่อมโทรม และจะพาไปรู้จักกับพืชที่ช่วยให้ดินกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง แต่ก่อนอื่นสาเหตุที่ทำให้ดินเสื่อมโทรมเกิดจากอะไรครับ
ครับสาเหตุที่ทำให้ทรัพยากรดินเสื่อมโทรมเนี่ย หลักๆมันก็มาอยู่ด้วยสองประเด็นใหญ่ด้วยกัน หนึ่งก็เรื่องจากคนเราเนี่ยครับที่ใช้ประโยชน์ ที่ดินกันอย่างไม่มีการบำรุงรักษาและไม่มีการระมัดระวัง สาเหตุที่สองนี่ก็เป็นเรื่องของ วัตถุต้นกำเนิดหรือสภาพพื้นที่หรือในพื้นที่ดินตื้น นี่ก็เกิดจากธรรมชาติทั้งการชะล้างซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นนะพอฝนหน้าฝนทีก็ ตัว ตะกอนดินก็แดงลงมาถึงคลองประปากรุงเทพเลย นะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่คงต้องช่วยกันแก้ไขต่อไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยสามสิบหก สมาคมควบคุมการกัดเซาะผิวดินนานาชาติได้มีมติถวายรางวัล The International Merit Award แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่ทรงเป็นแบบอย่าง ในการนำหญ้าแฝกมาใช้อนุรักษ์ดินและน้ำ หญ้าแฝกคืออะไร ทำไมถึงช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ได้ เราไปฟังคำตอบกันครับ
ครับโดยพระดำริในเรื่องของการใช้หญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่อง การป้องกันชะล้างพังทลายอันนี้เป็นเรื่องสำคัญในอันดับแรกก่อน ซึ่งเราคงจะได้ยินคำว่ากำแพงที่มีชีวิต หญ้าแฝกเนี่ยสามารถที่จะป้องกัน กักตะกอนดินไว้ได้ ในขณะเดียวกันน้ำก็ชะลอการไหลของน้ำเพราะการชะล้างมันเนื่องจาก การไหลของน้ำนั่นเองจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันก็จะชะล้างเอาหน้าดินลงไปอันนี้ก็ช่วยชะลอที่จะสร้างความชื้นในดินได้เป็นระยะระยะลงไปและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเอามาใช้กันในร่องสวนขอบบ่อ นะหญ้าแฝกนี่เขามีข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ในรากของเขาเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ ที่หลากหลายหลายชนิด และจุลินทรีย์พวกนี้มันจะมาช่วยในการ ย่อย วัสดุ หรือหรือตัวเศษเหลือจากพืชเนี่ยนะเพื่อให้เป็นอินทรีย์วัตถุได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอามาช่วยในเรื่อง บำรุงดินได้ด้วยอีกอีกอีกประโยชน์หนึ่งนอกจากการป้องกันการชะล้างพังทลายที่เป็นหลักแล้วเนี่ยนะฮะ
หญ้าแฝก สามารถทำให้ดินกลับมาสมบูรณ์ได้อีกครั้ง นอกจากหญ้าแฝกแล้ว ยังคงมีวิธีการห่มดินที่สามารถช่วยให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เราทุกคน อาจจะมองข้ามความสำคัญของดิน แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ ก็ยังคงต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน ดินเสื่อม พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ สัตว์ไม่มีพืชไว้กิน และสิ่งที่อยู่เหนือสุดของวัฏจักรนี้ นั่นก็คือมนุษย์ ก็จะไม่สามารถอยู่ได้ หากขาดสิ่งที่เราทุกคนเรียกว่า อาหาร